ความรักความเมตตาให้ก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
Don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I can feel the rhythm too. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. I ought to remember I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. All you remember, I love you. Wanna change my whole life through, but nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม โอ้โห ครับนี่เรียกว่าโรแมนติกมากๆเลยนะครับกับภาพคู่บ่าวสาวจูงมือกันขึ้นบนเวทีนะครับผม
ค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาในงานเนาะตั้งแต่ เดินพรมแดงเข้ามาจนถึงบนเวทีรู้สึก
ค่ะ ปลื้มปริ่มอิ่มใจแบบบอกไม่ถูกนะคะ เมื่อกี้เห็นเจ้าบ่าวแอบซับน้ำตาด้วย
น้ำตาแห่งความความรักความดีใจเนาะ
นั่นไง นะคะ
ครับผมครับผมก่อนอื่น ขอแนะนำสำหรับเจ้าสาวคนเก่งของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
นางสาวอาภาพรตำนานวานหรือใหม่นะครับเป็นบุตรสาวคนที่สองของคุณแม่น้ำอ้อยและคุณพ่อสถาพรตำนานวานครับ
ค่ะ ค่ะ และมาที่เจ้าบ่าวกันบ้างดีกว่านะคะ เห็นพี่แยอย่างนี้
มีแย่ด้วยเหรอครับ
<laughs> ตอนแรกเห็นดูเฉียบเนียบมากแอบพี่
ครับผม